สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Khwanta ชีวิตเลือกได้อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 36 นะคะ ขวัญจะมาพูดในหัวข้อเรื่องความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยหลายคนอาจจะมองในแง่ลบใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงความเครียดในแง่บวกนะคะ หัวข้อก็คือเครียดให้เกิดผลบวกไม่ใช่ลบนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราพูดถึงความเครียดอะค่ะ เรามักจะพูดถึงในแง่ลบเนาะ แบบว่าอย่าไปเครียดกับงาน อย่าไปเครียด กับมันเลยนะคะ เป็นความกังวลใจ ความอึดอัดลังเลสงสัยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันมีวิธีคิดหนึ่งที่ บอกว่าเราสามารถมองความเครียดในแง่บวกได้นะคะ เขาบอกว่า บางทีเนี่ยมันก็ช่วยให้เราคิดแล้วก็ทำอะไรเจ๋งๆได้เช่นกันนะคะ คนสำเร็จเนี่ยที่เป็น top 10% นะคะ เขามักจะใช้ความเครียดเป็นพลังบวกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยเป็นบวกนะคะ ก็คือให้เรา ลองเทียบระหว่างคนที่เครียดกับงานบ้าง กับคนที่ไม่เครียดอะไรเลยกับงานนะคะ เชื่อว่าคนที่เครียดกับงานบ้างเนี่ยนะคะ น่าจะทำงานได้ดีกว่า เพราะว่าสมองของเขาจะทำงานได้อย่างมีศักยภาพมากกว่านะคะ อันนี้น่าจะตรงกับที่หลายๆคนเคยได้ยินเนาะ ที่ประมาณว่า มีความกดดันนิดๆนะคะ ให้รู้สึกถึงความท้าทายหน่อยๆนะคะ จะดีกว่าคนที่ไม่กดดันอะไรเลย หรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกถึงความท้าทายอะไรเลย อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เหมือนกับว่าชีวิตมนุษย์อะถ้าเกิดสบายเกินไปก็จะไม่แอคทีฟเนาะ ไม่รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่เป็นแรงจูงใจนะคะ ก็คือบางทีอะความเครียดเล็กน้อยหรือความกดดันเล็กๆนะคะ ก็จะนำมาซึ่งศักยภาพที่มากขึ้นได้เช่นกันนะคะ ก็ ผู้เขียนเนี่ยหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาก็บอกว่านี่เป็นแค่เรื่องงานเนาะแต่จริงๆแล้วคนเรายังมีความเครียดในอีกหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของครอบครัวหรือปัญหาต่างๆเนาะ ปัญหาเหล่านี้ถามหน่อยว่าความเครียดเนี่ยค่ะจะสามารถส่งผลลบได้อย่างเดียวจริงไหมนะคะ ก็คือคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถที่จะเครียดแบบคิดบวกได้นะคะ ก็คือยังไงเครียดแบบคิดบวกก็คือเป็นความเครียดเล็กๆที่เราเชื่อว่าตัวเราสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่ว่ายังไงเราย่อมแก้มันได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเครียดแบบคิดลบเนี่ยเราจะทำตัวจมนะคะ จมลงไปกับปัญหาเนาะ ยิ่งเครียดก็ยิ่งแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือแน่นอนคนเรามันเจอปัญหาอยู่แล้วในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานนะคะ เพราะงั้นน่ะปัญหาเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ความเครียดก็น่าจะเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกในเรื่องของสติหรือสมาธิเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็คงต้องยอมรับแหละว่าเราก็คงต้องเจอกับความเครียดบ้างเหมือนกันนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่คำถามก็คือเราจะมีวิธียังไงให้เราเครียดแล้วให้เกิดผลบวกนะคะ ให้เครียดแบบ3อย่างเลยนะ 1เครียดแบบคิดบวก 2เครียดแบบสร้างสรรค์ หรือ 3เครียดแบบปลุกกระตุ้นพลังตัวเองนะคะ ผู้เขียนบอกว่าให้ลองเลือกเอาสักอย่างดูสินะคะ แต่ถ้าทำได้เนี่ย3อย่างก็จะดีมากเลยเนาะมีอะไรบ้างนะคะ ทวนอีกทีนะคะ 1เครียดแบบคิดบวก 2เครียดแบบสร้างสรรค์ และ 3เครียดแบบปลุกพลัง ปลุกกระตุ้นพลังตัวเองนะคะ นี่คือวิธีเครียดแบบคนสำเร็จนะคะ คนสำเร็จ Top 10% เนาะซึ่งเป็นใจความหลักของหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณจะแปลกใจเลยนะคะ ที่คุณยิ่งเครียดคุณก็จะยิ่งสำเร็จนะคะ และแน่นอนขวัญกำลังพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ Top 10% คุณเป็นได้นะคะ ก็เรื่องนี้ก็ มีส่วนเห็นด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าแน่นอนนะถ้าเครียดมากไปเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะคือ อะไรที่มากไป หรือน้อยไปก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะคะก็คือมีความแบบเครียดเล็กๆหรือกดดันเล็กๆเนี่ยน่าจะ ดีกับเขาเรียกอะไรอะจิตวิทยาของเราหรือว่าความกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเราอยากลงมือทำอยากจะทำให้มันดีขึ้นนะคะเพราะว่านั่นแหละถ้าไม่มีความกดดันเลยอะเราก็คงจะไม่อยากพัฒนาตัวเองหรือรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรให้มันดีกว่า วันก่อนหรือเป็นคนในแบบที่ดีกว่าเมื่อวานอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นก็มีความกดดันเล็กๆก็โอเคนะ คะ ค่ะก็วันนี้ขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใน EP ถัดไปนะคะ